กิจกรรมมาใหม่นั่นเองนะครับ มาดูกันนี่โอ้โหสกานะฮะสกานี่มันก็ตึงเหมือนกันนี่หว่าคนดูและมีไอวอลแบบน่ารักน่ารักให้ดูด้วยนะฮะนี่คนดูจัดกันหรือยังใครหมดตู้บ้างสวัสดีครับสวัสดีครับผม คนดูคนไหนหมดตู้บ้างเนี่ย น้องๆคนไหนหมดตู้บ้างครับ ไปเลือกเอาอะไรออกดีว่า เอาอะไรออกดีวะเอานี้ออกแล้วกัน ไปก็เลือกออกไป2อย่างแล้วนะฮะดูนะ ขอกันเท่านั้น มาดูกิจกรรมนี้นะครับผมพี่ไปจะพาน้องมาสุ่มคนดูหมดเงินเท่าไหร่ มากดใจถึง 5,000 ใจมา3,000 ใจพอคอน 3,000 ใจพอคุณดูหมดเท่าไหร่ครับหมดตู้หรือเปล่าน้องๆ ฮะน้องๆหมดตู้หรือเปล่าครับ ใครหมดตู้แล้วมั่ง <laughs> ใครหมดตู้ใครหมดตู้แล้วใครหมดตู้แล้วมั่งอยากให้เล่นทุกอย่างแค่สีฟ้าฮ่าฮ่าอยากให้เล่นทุกอย่างแค่สีฟ้าคืออะไรอ่ะคือใส่ชุดสีฟ้าอะไรเงี้ยหรอ หนูได้ดูตา2วันแล้วโอ้โหมากนะครับสวัสดีทุก user นะ ยังจ้าโอเคนะครับก็กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนนะครับมาดูกิจกรรมนี้ดีกว่านะครับปืนสกาอะไรเนี่ยปืนสกาบัญชาเทวะนะฮะ ก็เป็นอัตราการยิง1แม่นยำ2นะดูนะพี่ไปจะมาสุ่มให้ดูนะครับ ไปนะครับผม9เพชร เดี๋ยวว่า9เพชรออกอะไรเงี้ย <laughs> ตาเมินอีกแล้วโอ้จะไปไม่ได้เมินนะฮะดูนะไปครับผมที2ครับผม ขอให้โชคดี เนี่ยดูดิครับ ไอวอล19เพชรอะไรเงี้ยเฮ้ย เอาว่ะ ต่อเลยแล้วกันแต่ว่าสกายเงี้ยไม่น่าจะได้ว่ะคนดูลึกเกิน วันนี้ตาต้องแบกหนู ขึ้นได3อ่ะนะ ไปอีกที99เพชร พี่ชื่อปายเหรอหนูก็ชื่อปายเหมือนกันหนูเอาเรื่องว่ะไปครับผม159เพชร น่าจะหมดตู้ว่ะน้องๆเอ้ย โอ้ยแล้วบาเลตออก เอาว่ะเอาว่ะเอาเรื่องอยู่ ไป ก็หมดตู้เหมือนเดิมนะครับน้องๆนะฮะก็หมดตู้เหมือนเดิมนะครับ <laughs> โอเคเนาะโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดใจกดแชร์กดติดตามช่องตะปายด้วยนะครับ บ๊ายบาย